บนถนนที่อเมริกาเนี่ยมีชนกลุ่มหนึ่งที่ยังใช้รถม้าเท่านั้นแทนรถยนต์เป็นชนกลุ่มเล็กๆที่หันหลังให้กับโลกและปฏิเสธการใช้เทคโนโลยีทุกชนิด การแต่งตัวเนี่ยก็แต่งแบบเดียวเท่านั้นนะชนกลุ่มนี้ชื่อว่าชาว Amish ครับ
Go through the barn, see all the animals, and if you have more questions afterward, you can talk to me about that.
ปกติคนที่นี่ห้ามถ่ายรูปเขานะครับแต่เราขออนุญาตแล้วเป็นเรื่องยากมากๆคนดูจ๋าวันนี้เราได้ไปคุยกับเขาในหมู่บ้านเลยนะ
You kind of have to like pull the stuff. Yeah, there we go. Oh, Sarah. Hi, hi. Hello.
<laughs> อาชีพหลักของเขาคือทำเกษตรกรรมแล้วก็เลี้ยงสัตว์และไม่ใช่แค่แอร์หรือว่าพัดลมนะหม้อหุงข้าวตู้เย็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์ไม่ใช้หมดเลยครับทีวีไม่เอาคอมพิวเตอร์ไม่สนสมาร์ทโฟนไม่ใช้เรียกว่าไม่ต้องปัด Tinder ก็มีเธอได้ <laughs> ซึ่งที่อเมริกาเนี่ยมีชาว Amish อยู่ประมาณ 300,000 กว่าคนเลยนะเฮ้ยความเป็นอยู่ของเขาจะเป็นยังไงแล้วก็ในวันที่โลกมันหมุนมาขนาดนี้คนที่สตาร์ฟตัวเองอยู่ในโลก300ปีที่แล้วก่อนมีไฟฟ้าเขามีเหตุผลอะไรอ่ะอยากรู้ใช่ปะเราเข้าไปคุยกับเขากันครับอาสาพาไปหลงชาว Amish ชีวิตนี้ไม่เอาเทคโนโลยี กด Subscribe ก่อนดู ให้ด้วยนะจ๊ะ ที่ที่เราจะไปกันในวันนี้ครับเราขับรถมาจากเมืองฟิลาเดลเฟียครับและเรากำลังจะมุ่งหน้าไป เมืองที่มีชื่อว่าแกปในรัฐเพนซิลเวเนียครับและเราจะเห็นได้ว่าต่างจังหวัดของอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้นะเหมือนในหนังหลายเรื่องที่เราเคยดูกันเลยเหมือนบ้านแบบใน Interstellar หรือถ้าเกิดแบบแนวสยองขวัญเนี่ยเหมือน Texas Chainsaw สิงหาสับอะไรเงี้ย <laughs> และนี่ครับเราเจอแล้วครับบนถนนที่มีรถวิ่งเต็มไปหมดนะทางหลวงเราเจอรถม้าเป็นสัญญาณให้เราเห็นนะครับว่าเราเข้าเขตเมืองแกปแล้วซึ่งตามทางเนี่ยก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าให้ขับรถระวังรถม้าคนที่ไม่รู้เรื่องชาว Amish มาก่อนแล้วขับรถมาแถวนี้ก็คงตกใจครับว่าอะไรกันวะเนี่ยเรานัดชาว Amish ที่เป็นเจ้าของฟาร์มเอาไว้ช่วงบ่ายนะครับยังไม่ถึงเวลาก็เลยแวะที่นี่ก่อนเป็นร้านขายของมือสองที่มีของชาว Amish อยู่ในนี้ด้วยครับน่ารักเนาะคือเรียกได้ว่าเขาขายสากกระเบือยันเรือรบเลยครับและเป็นของ antique vintage ทั้งนั้นเลยนะโอ้โหน่ารักนะครับความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในหนังฆาตกรรมฮอลลีวูดที่ตัวเอกจะแวะถามทางที่นี่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆผมคงจะตายหาท้ายคลิปจริงๆนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเจ้าของร้านร้านนี้น่ารักมากๆของก็เป็นยุค5060เลยครับ
ราคาก็มีความสะพรึงเหมือนกันครับ เห็นเป็นของแบบมือสองแล้วก็อาจจะถูกหลายชิ้นก็เป็นพันบาทเหมือนกันครับแพงเหมือนกันนะ แต่ว่ามันน่ารักจังเลยอ่ะ
History all over the place, history.
Oh, okay, got it. Some piece from Amish, some piece no, right?
Some pieces, but not too many.
Not too many. อ๋อเขาก็บอกว่าบางชิ้นไม่ได้มาจาก Amish นะครับ บางชิ้นแหละก็เขาไม่รู้อะเพราะว่าอันนี้ก็อยู่มานานมาก แต่ว่ามันน่ารักมากเลยครับ อยู่ข้างๆหมู่บ้าน Amish
ซื้อฉันกลับบ้านสิคืนนี้ฉันจะกัดหูแกซื้อฉันกลับบ้านสิไม่มีผีสิงค่ะรับประกัน
บนถนนเราก็จะหมาวิ่งผ่านกับรถยนต์ประปรายนะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นชาว Amish จริงๆอ่ะ
ใช่เพราะเขาใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆไง
จริงๆออกเสียงว่าอะไร Amish เนาะ
เขาว่าเองนี่
Amish
แล้วก็ใกล้ถึงเวลานัดแล้วครับ เราก็เลยขับตามรถม้าไปในทางเดียวกัน เราจะเห็นว่าท้ายรถม้าของชาว Amish เนี่ยมีป้ายสะท้อนแสงไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าใช้ทางร่วมกับรถยนต์จริง ๆ ระหว่างไปนะครับ เราจะเห็นว่าข้างทางมีแต่ไร่นะ
ถึงแล้วนะครับ เราจะมา Old Windmill Farm นะครับ
นี่ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งของชาว Amish บางคนนะครับ ที่เขาเปิดเป็นฟาร์มทัวร์อะไรเงี้ยเอาเงินเข้าบ้านบ้าง คนอเมริกาจากหลายพื้นที่ก็จะเข้ามาเยี่ยมชม ผมอยากรู้ว่าเขาไม่ดู Netflix เขาดูอะไรอะส่วนผมอยากรู้ว่าเขาไม่เล่น Tinder แล้วเขาใช้อะไรอะ
ถึงแล้วนะครับ เรามาเป็นฟาร์มแบบนี้ น่ารักมากเลยอ่ะ เจอสาว Amish หนึ่งนางนะครับ แต่งตัวพยายามจะเป็นอันนี้เดี๋ยวเขาก็จับเข้าบ้านหรอก
ไม่ได้พยายามจะเป็นคือบังเอิญว่าแบบหาข้อมูลแล้วแบบเอ้ยเห็นเขาแต่งแบบนี้แล้วในกระเป๋าเราก็มีพอดีเราก็เลยเอามา mix and match ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพาไปขี่รถม้า
ใช่
How you doing?
How you doing? I'm good.
I'm going good.
You supposed to be the owner, right?
Yes, yeah.
Yes. What is your name?
My name is Jesse. How you doing?
Yeah, Jesse, right?
Jesse Lab, yes.
My name is Akira.
You want to see the garden?
Yes, I just want to see the life of Amish
Okay.
life.
Okay. Well, you're Sarah will be your tour guide, and she'll take you through the garden
Yes.
and see how the garden works, and then you go through the barn, see all the animals, and
Oh, nice.
if you have more questions afterward, you can talk to me about that.
ขอเล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟังก่อนคือชาว Amish เนี่ยที่ไม่เอาเทคโนโลยีเป็นเพราะเรื่องศาสนาครับเนี่ยขนาดขนผักทำนายังไม่ใช้คูโบต้าเลยนะ คือเขานับถือศาสนาคริสต์นิกายอนาแบปติสต์ซึ่งเขาเคร่งจารีตประเพณีแบบดั้งเดิมมากครับชาว Amish ต้องดำเนินชีวิตเรียบง่ายสวมเสื้อผ้าธรรมดาและไม่เอาเทคโนโลยี ซึ่งชาว Amish เนี่ยมีต้นกำเนิดจากชาวเยอรมันสวิสแล้วก็แคว้นอัลซัสในฝรั่งเศสครับและประมาณ 200 กว่าปีที่แล้ว ชาว Amish ก็อพยพย้ายมาอยู่ที่นี่ครับปัจจุบันที่เพนซิลเวเนียเนี่ยมีชาว Amish 350,000 กว่าคน เพิ่มขึ้นเยอะเลยเพราะว่าคนที่นี่ห้ามคุมกำเนิดตามความเชื่อทางศาสนา
ที่ Amish เนี่ยจะมี 2 แบบก็คือเป็น Old Order กับ New Order นะครับ Old Order เนี่ยเป็นคนที่ยังปฏิเสธการใช้ไฟฟ้า 100%เลยคือไม่เอาเลยนะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น New Order ก็เห็นเขาใช้พัดลมอะไรบ้างนะ แต่ว่าเครื่องแต่งกายเนี่ยยังคงเป็นแบบดั้งเดิม แต่งแบบนั้นแบบเดียวนะ แล้วก็ยังคงใช้รถม้า เออ นี่คือ New Order แต่ว่าใช้ไฟฟ้าในการดำรงชีวิตบางอย่าง
อย่างแพะตัวนี้ก็ใส่ถ่าน 3A 4 ก้อนนะครับแหมกูไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้า ชาว Amish New Order กับ Old Order เนี่ยเรียกว่ากลุ่มใหม่กับกลุ่มเก่าแล้วกัน ถ้าเป็นแบบดั้งเดิมนะ เราถ่ายรูปเขาไม่ได้นะครับ เพราะตามไบเบิลเนี่ยห้ามสร้างรูปจำลองเหมือนมนุษย์ เพราะฉะนั้นตอนที่ผมไปเนี่ยก็ต้องถามก่อนว่าเขาอนุญาตให้เราถ่ายรูปไหมถ่ายวิดีโอได้ไหม ซึ่งตรงนี้เป็น New Order นะครับถ่ายได้บางคนนะ และชาว Amish มีเด็กเยอะมากก็เลยมีของเล่น ที่เกิดจากภูมิปัญญาล้วนๆไม่พึ่งเทคโนโลยี นี่คือรถไฟเหาะหนึ่งแรงม้า ขนาดหนึ่งแรง มายังเสียวเลยครับ เรามาเที่ยวได้นะครับ ก็จะมีเป็นโปรแกรมทัวร์ให้แบบนี้ วันนี้เราอีเมลมาขออนุญาตถ่ายทุกอย่าง ที่จะทำให้คนไทยรู้จักชาว Amish มากขึ้นคำถามคือชาว Amish ไม่ใช้เทคโนโลยี ใครตอบเมลฉันวะ <laughs> เขาคงมีแอดมินที่ไม่ได้เป็นชาว Amish อะไรอย่างนั้นมั้ง
What is your name?
Sarah.
Sarah. Nice to meet you, Sarah.
You too.
Yeah, my name is Akira.
Okay.
Yes. น่ารักจังเลยอ่ะ นี่เขาก็จะพามาดูสวนของเขานะครับ เรามาดูกันว่าเรามาช่วยเก็บนะครับ
So
What is this?
This is carrots.
Carrot.
Carrot.
Baby carrot.
Baby carrot.
Baby carrots.
Oh, carrot.
Go ahead, you can pull some more out. There might be some bigger ones in here. You kind of have to like pull this.
Oh.
Yeah, there we go.
And what is the local food of
The local food
Yeah.
for the I mean, the main crop that we would grow is like carrots and red beets and corn and potatoes.
Potato.
Different people, like if you have your own garden or if you're like doing produce for people, like we have, I actually don't live here, I just work here. So we would do produce at our farm. We'd have potatoes and carrots and red beets and a lot more things than some farms would.
ก็คือเขาปลูกอะไรได้ก็จะกินแบบนั้นครับ อยู่แบบว่าน่ารักมากๆอ่ะ อยู่แบบ I think I love this area. It's so beautiful.
It is, yeah. I love it anyway. <laughs> Did you find enough of carrots or did you want more? You can get more if you want.
We're gonna leave it for you guys. It's better.
Yeah, but you can
Just more is better.
Yeah. So you get.
คนที่นี่ไม่ได้บังคับลูกหลานว่าจะต้องใช้ชีวิตแบบชาว Amish นะ พออายุ 16 เนี่ย เด็กวัยรุ่นก็จะต้องเลือกครับว่าจะอยู่แบบชาว Amish หรือว่าจะออกไปข้างนอก ถ้าเลือกไปเผชิญโลกเนี่ยก็คือต้องออกไปและห้ามกลับมาอีก เพราะถือว่าเป็นคนนอกไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเลือกเป็นชาว Amish ก็คือห้ามแต่งงานกับคนนอกเด็ดขาด ต้องแต่งงานกับชาว Amish เท่านั้น และเขาก็จะไม่คุมกำเนิดตามความเชื่อทางศาสนานะครับ แล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะรู้ดีจัง
โหเยอะจังเลย
Here, hold it.
That's not easy.
Might have to like put it down for further and then.
อยู่นี่เลยไหมล่ะพี่ไอายดูช่ำชองนะ
All right, I can try if I can find some.
Going to keep it or cook it?
Yeah, you can keep that.
Oh, thank you. ได้มาแล้วยาย ได้อะไรมา
เราได้วัตถุดิบสำหรับอาหารวันนี้นะคะ
อ่า
มี
red beet.
Red beet มี potato
เออ baby carrot
เราจะกินอะไรกันก็อ๋อนี่ค่ะซาร่าทำแบบนี้ โอ้ซาร่า I saw it. Hello.
<laughs> นั่นอะไรอ่ะ นี่ potato หรือเห็ดเข็ม
Baby potato.
นี่เห็ดเข็มทองมันเนี่ยนี่ thank you Sarah sorry sorry เออ ได้มาแล้ว น่ารัก
เราจะเห็นว่าซาร่าเนี่ยเขาภูมิใจนำเสนอมากเลย ว่าช่วงนี้เขาปลูกอะไรได้บ้าง
What is this?
Sunflower baby sunflower
เล็กนะแต่น่ารักมากเลยอ่ะ
เออน่ารักจังเลย
การแต่งตัวของชาว Amish เนี่ยเราก็จะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยจะใส่กระโปรงยาว สีเรียบๆแล้วก็มีหมวกคลุมผมนะ ส่วนผู้ชายเนี่ยก็ใช้ไว้เคราใส่เสื้อเชิ้ตสีพื้นๆมีสายเอี้ยมรัดกับกางเกงนะแล้วก็ใส่หมวกทรงสูง
What is that?
Eggplant.
Wow, so big. Ooh, so hurt. <laughs> เต็มมือแล้วจ้า ซาร่าใจดีเกิน Sarah, how about the student? They need to study special school or can they can learn with another children?
Yeah, we have our own school.
Oh.
We don't like go with the English people. We usually go have our own Amish schoolhouse.
Do you know how many Amish people in live here?
Live here at this farm
This
or in the area or like I don't know.
In the area.
Yeah, this isn't exactly my neighborhood, so I don't know how many people actually like live around here. I was a little bit more in my district. Like we have quite a lot of Amish people around our place too.
A lot of, right? อ่าเขาก็ไม่สามารถตอบได้นะว่าแถวนี้จะมีคน Amish เยอะแค่ไหน เพราะว่าเขาบอกว่าเออมึงก็อ่ะบอกมาสิว่าในระยะกี่ไมล์แต่ว่าเนี่ยแถวนี้ก็คือ Amish ทั้งนั้นเลย ใช่ไหมซาร่า
What was that?
<laughs> That's okay.
I forgot you were
<laughs> We are not
You try to translate to Thai to
<laughs> Yes, just translate to Thai people.
Yeah. น่ารักมากเลยอ่ะชอบอ่ะ
น่ารัก
รู้สึกเหมือนโครงการ MOVE อ่ะ ที่แบบเวลาไปต่างประเทศแล้วไปที่ฟาร์ม
อืมจริงๆ ตรงนี้มีหลายฟาร์มนะเราเห็นผ่านมาเนาะก็น่ารัก
ส่วนตรงข้างหน้านี่คือฟาร์มรักนะ ฟาร์มรักนะ ฟาร์มรักนะ
ตำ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 อันนี้เราก็จะขึ้นไป join trip กับทุกคนที่มาดูหมู่บ้านนี้นะครับนี่นะ
Hello. See you again.
Hello.
และเราก็ได้ขึ้นรถลากของครอบครัวนี้เป็นรถลากที่มี 4 แรงม้าคนที่มาร่วมทริปกับเราก็มีเด็กๆจากหลายที่เลยครับ มีชาวยิวด้วยชายที่แต่งตัวเท่ๆนี่ไม่ใช่ชาว Amish นะนี่คือชาวยิวครับ ชาว Amish นะครับนอกจากอาชีพการทำเกษตรเนี่ยผู้หญิงก็จะรับหน้าที่ดูแลบ้านตัดเย็บเสื้อผ้าใส่เอง ส่วนผู้ชายเนี่ยก็จะทำเฟอร์นิเจอร์ในบ้านใช้เองครับหรือว่าทำจำหน่ายบ้างเล็กน้อย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงนาของเขานะอ๋อได้เข้าไปใน barn แบบนี้นะครับ ไม่ใช่บ้านนะ เข้ามาใน barn ก็คือในโรงวัว
นี่คือโรงเลี้ยงสัตว์ของเขาที่มีทั้งวัวมีทั้งแกะมีทั้งแพะ โอ้โห นี่ดูดนมหรือสูบนมเนี่ย
นี่เป็นน้องคนนี้เป็นแบบน้อง Amish จริง ๆ นะครับ พี่อายก็เหมือนแบบคน Amish จริง ๆ นะ คือ <laughs>
สำลักนม
เออ น่ารัก
บ๊ายบายซาร่าบ๊ายบาย
Do you name it? What is his name?
His name is Nabu.
Nabu.
No problem.
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
งั้นเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
มันกินเก่งมากเลยอ่ะ น้องจุ๊บ น้องจุ๊บ น้อง
เราเกือบมีแพะเราเกือบมีแพะ
เออ ดีเอากลับบ้านเลย
เราอยากได้อ่ะ
เราต้องการอะไรครับ
โอ้ได้หมูสไลด์
และเราก็ได้เจอหมูสไลด์ เฮ้ย หมูสไลด์ หมูสไลด์ หมูสไลด์
และนี่คือหน้าตาของหมูสไลด์ ผมไม่ได้ถามว่าตอนเด็กๆเป็นหมูสไลเดอร์ ตอนโตจะกลายเป็นหมูสไลด์จริงๆหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเลี้ยงไว้กินหรือเปล่านะ ใครรู้บอกที
โอเค try to you are the
Keep it, right?
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันเหมือนแบบความคุ้นเคยอ่ะ
อะไรหรอ นมวัว
กะทินมวัว อ่ะ พี่ไอลองดู You want try? You want try? Yeah, do.
Okay.
<laughs>
ไม่ออกอ่ะ
Oh,
I did it.
You did it. <laughs> ฟินเหรอลูก
ฟิน
ฟิน
ชัดอีกสิและนี่คือผู้คุมในโรงนาแห่งนี้ น้องแมวหลับปุ๋ยแล้วนะ เนี่ย สัตว์ทุกชนิดนะก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขครับไม่มียันกระต่ายเลยครับ ที่คุยกับซาร่าก็คือ นี่คงเป็น entertainment อีกอย่างหนึ่งพอเขาไม่ดูทีวีไม่เล่นอินเทอร์เน็ต ความสนุกของเขาคือการเล่นกับสัตว์ครับ
เล่นด้วยกันไหมอยากสนุกมาเล่นด้วยกัน
นั่นทำให้สัตว์ทุกชนิดที่อยู่ในโรงนาของชาว Amish เนี่ยเป็นมิตรกับคนมากๆ เพราะเขาชิน และเราก็มีน้องหมาที่เป็นหน่วย entertain เดินเข้ามาหาแบบงงๆ สวัสดีค่ะ เจ้านายเขาใช้หนูมาดูแลพี่ อ๋อครับ พี่กินอะไรมายังคะ ยังครับอยากกินต้มยำเห็ดหูหมาครับ
หมาวัวมีแบบหมาอะไรน่ารักคือทุกคนดูเป็นมิตรหมดเลยขนาดคุณหมาคนนี้นะ เราชื่ออะไร
เราจะคุ้นเคยเห็นว่าเด็กไทยเนี่ย ตาจะอยู่กับ iPad ตลอดเวลา แต่เด็กที่นี่ครับกิจกรรมก็คือ ปีนป่ายซนปีนขึ้นไปยันหลังคาหมอนี่ความลับนะ อย่าบอกแม่เขาเดี๋ยวโดนฟาดด้วยก้านมะยม
มองแรงทำไมวะ
Want to gather them?
And what kind of this chicken? อันนี้เขาก็จะพามาเก็บไข่นะครับตึม Wow, why it's different?
These are the dandy eggs. It's a different kind of hen.
Oh, different egg. อ้าวไก่คนละชนิดกัน เลี้ยงไว้หลายชนิดนะครับ I never tried this color of egg before.
They're pretty much, I think they taste the same.
โอเค รสชาติเหมือนกัน โอเค อันนี้ก็มาเก็บไข่ ก็เหมือนไปเที่ยวแบบโรงนาบ้านเราอ่ะ
กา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  But in Thai egg egg egg
I guess they're not hungry anymore. <laughs>
อ่า
Have to throw
โอ้ so big, so so big.
Papa.
ไก่มาแล้วนะครับ นี่คือคุณไก่จ๋านะกักกักกัก It sound to a call chicken กักกักกักกุ๊กกุ๊กกุ๊กคล้ายๆกัน
รู้หรือเปล่าว่าเด็กๆ ชาว amish เนี่ยก็จะเรียนถึงชั้นปีที่ 8 นะก็คือประมาณม .3 เพราะเขาเชื่อว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยเพียงพอแล้วสำหรับมีวิถีชีวิตในแบบ amish โรงเรียนของเขาก็จะเป็นโรงเรียนเฉพาะนะครับ เรียกว่า one room schoolhouse หรือว่าโรงเรียนห้องเรียนเดียว ครูก็จะเป็นชาว amish สอนเรื่องการศึกษาพื้นฐาน หัตถกรรม แล้วก็การดำรงชีวิต เป็นเรื่องไม่ได้ง่ายเลยครับ ที่จะได้มาถ่ายชาว amish เพราะว่าเขาห้ามถ่ายรูปเนาะเราโชคดีมากๆแล้วครับ ที่ขออนุญาตได้นะ แล้วก็เจอกับชาว amish ที่เป็น New Order
คือตอนเด็กๆอ่ะที่เราโตมาได้แบบที่มันยังไม่ได้มีสมาร์ทโฟน ไม่ได้มีเครื่องอำนวยความสะดวกขนาดนี้ ยิ่งแล้วใหญ่ยุคของพ่อแม่เราที่ entertainment มีแบบน้อยกว่าเราอีกนึกออกไหมเพราะเด็กหลายคนอาจจะลืมว่าเคยเล่นกระต่ายขาเดียว
อืม
เคย
เฮ้ยคืออะไรอะคะ
แหม เคยเล่นอะไรที่มันไม่มีไฟฟ้า ตอนนั้นเราก็อยู่ได้อย่างมีความสุขนะก็ดูชาว Amish วันเนี้ยได้มาเที่ยวแล้วก็รู้สึกว่าเออหรือว่าจริงๆเราไม่ต้องวิ่งตามโลกขนาดนั้นก็ได้
ทำได้เปล่า
ทำไม่ได้
ก็ยุคสมัยแล้วเนาะเออแต่ว่าก็งงมากเพราะว่าเขาก็ยังคือคนยุคนี้
ใช่ใช่
แต่เขายังอนุรักษ์ไว้ซึ่งแบบสิ่งที่เขาเป็นมาตั้งแต่แบบแรกเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เขาปฏิเสธเลยแหละ เขารู้สึกว่าการหันหลังให้กับโลกสมัยใหม่ แล้วก็หาวิธี enjoy หาวิธี entertain ตัวเองในวิธีแบบดั้งเดิมเนี่ย รู้ไหมเขาทำยังไงกัน เขาเลือกที่จะนั่งคุยกับครอบครัวทุกเย็น
เฮ้ยอันนี้เจ๋งว่ะ
นั่งคุยว่าวันนี้ไปเจออะไรมาบ้าง แล้วคุณมีความสุขกับอะไร entertain ตัวเองด้วยการเล่นกีฬา entertain ตัวเองด้วยการเล่นกับสัตว์ต่างๆ
อืม
เออ
ไม่น่าล่ะซาร่าพยายามแบบ ให้เล่นนี่ไหมกระต่ายไหมมีกระต่ายน้อยนะแบบหมูน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างเขาแบบอินกับแบบสัตว์เลี้ยงเขาเนาะ
อืมเพราะ ใช่เขาอินกับสัตว์เลี้ยงกับพืชพันธุ์ของเขาก็เป็น
เออ
อีกวิธีการ entertain ตัวเองครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผมก็รู้สึกว่าหรือความสุขมันไม่จำเป็นจะต้องวิ่งตามโลกขนาดนั้น ความสุขไม่ต้องการสมัยใหม่ แค่มีหัวใจให้เธอก็พอ
อืมขนลุกเลยอะ พออาทิตย์ตกแล้วขน
ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เข้าห้องน้ำดีกว่าขนลุกละ
ความสุขแบบบอกไม่ถูกนี้มันคืออะไรเหรอ ถ้าเราไม่มีเทคโนโลยี เอาง่ายๆแค่วันหนึ่งถ้าเกิดไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ตอีกต่อไปเนี่ย ขอถามคนดูครับว่า คุณจะยังมีความสุขกับอะไรบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันนะ อยากอ่าน